เป็นนกอีหยังนั่นน่ะ ได้ยินบ่จ้าพี่น้องเสียงเพิ่นฮ้อง เพิ่นขึ้นแล้ว นั่นน่ะ โอ้ย เสียงม่วนคือหยังนี่จ้ะพี่น้องจ้า ทางนี้ก็เป็นดอยทา ดอยทาเฮาจ้ะพี่น้องจ้า ลมไม่แรง เป็นปรากฏการณ์ว่าเป็นฟ้าสองชั้นเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นฟ้าสองชั้นนะจ๊ะ ตก ตกนานมากเลยแหละจ้ะพี่น้องจ้า ตกนานมากเลย ข้าวยายตึงก็กำลังจะเขียวจ้ะ กำลังเขียว เพราะว่ากำลังเอาน้ำใส่ขึ้นจากทางพะเยามา ก็คือถ้าฝนมาจากทางพะเยาเนี่ย คือฝนตกแน่นอนจ้ะพี่น้อง ตกกะตกนานอีกจังจ้ะ ตกไกลจ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกไกล อันที่ยายตึงพาเบิ่งนี่ก็คือทางเส้นพะเยาจ้ะพี่น้อง เส้นพะเยาฝนกำลังจะมา มาเป็นนกอีหยังนั่นน่ะ ได้ยินบ่จ้ะพี่น้องเสียงเพิ่นฮ้อง เพิ่นขึ้นแล้ว นั่นน่ะ โอ้ย เสียงม่วนคือหยังนี่จ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องทุกคน อากาศยามแลงจ้ะ ฟ้าเป็นสองชั้นจ้ะพี่น้อง ฟ้าสองชั้นก็คือ ฝน ฝนกับลมกำลังมาด้วยกันจ้ะพี่น้อง อากาศดีมากเลยพี่น้องจ้า อากาศดีมากๆเลยจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรง ปรากฏการณ์ฟ้าสองชั้น ผิว ผิวอัน บรรยากาศเนาะ ก็อากาศดีจ้ะ ใจเลยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ยายตึงก็จะพยายามดูแลสุขภาพเจ้าของจ้ะ ดูแลสุขภาพร่างกายอยู่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากมายเลยจ้ะ ยายตึงพาเบิ่งนก นกก็ฮ้องติ๊ดแต้วติ๊ดแต้ว อากาศลมไม่แรง เป็นปรากฏการณ์ว่าเป็นฟ้าสองชั้นเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นฟ้าสองชั้นนะจ๊ะ ลมไม่แรง เป็นปรากฏการณ์ว่าเป็นฟ้าสองชั้นเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นฟ้าสองชั้นนะจ๊ะ ตกไกลจ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกไกล อันที่ยายตึงพาเบิ่งนี่ก็คือทางเส้นพะเยาจ้ะพี่น้อง เส้นพะเยาฝนกำลังจะมา มาทางบ้านยายตึงเลยจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยจ้ะ ฝนตกไกล ลมก็เย็นเย็นจ้ะพี่น้อง ลมเย็นมาก แต่ลมบ่ทันได้แรงปานใดจ้ะ ว่าเป็นนกอีหยังนั่นน่ะ ได้ยินบ่จ้ะพี่น้องเสียงเพิ่นฮ้อง เพิ่นขึ้นแล้ว นั่นน่ะ โอ้ย เสียงม่วนคือหยังนี่จ้ะพี่น้องจ้า ลมไม่แรง เป็นปรากฏการณ์ว่าเป็นฟ้าสองชั้นเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นฟ้าสองชั้นนะจ๊ะ ปรากฏการณ์ฟ้าสองชั้น ผิว ผิวอัน บรรยากาศเนาะ ก็อากาศดีจ้ะ พี่น้องทุกคน อากาศยามแลงจ้ะ ฟ้าเป็นสองชั้นจ้ะพี่น้อง ฟ้าสองชั้นก็คือ ฝนไอ้พะเยาเนาะ มาจากพะเยาก็คือ ปรากฏการณ์น่ะดีมากจ้ะ ดีสำหรับลำไย แต่ตกไก่จ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกไก่ อันที่ยายตึงพาเบิ่งนี่ก็คือทางเส้นพะเยาจ้ะพี่น้อง เส้นพะเยาฝนกำลังจะมา มาทางนี้ก็เป็นดอยทา ดอยทาเฮาจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องทุกคน อากาศยามแลงจ้ะ ฟ้าเป็นสองชั้นจ้ะพี่น้อง ฟ้าสองชั้นก็คือ ฝนอยู่ตรงนี้ก็ยายตึงก็เห็นนกอยู่ไกลๆพุ่นจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็บ่ได้ซุ่มมาดอก แต่เบิ่งยายตึงเห็นฟ้าครึ้มๆเนาะ พี่น้องทุกคน อากาศยามแลงจ้ะ ฟ้าเป็นสองชั้นจ้ะพี่น้อง ฟ้าสองชั้นก็คือ ฝนใจเลยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ยายตึงก็จะพยายามดูแลสุขภาพเจ้าของจ้ะ ดูแลสุขภาพร่างกายอยู่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากมายเลยจ้ะ ยายตึงพาเบิ่งนก นกก็ฮ้องเต๊ะแต้วเต๊ะแต้ว อากาศไอ้พะเยาเนาะ มาจากพะเยาก็คือ ปรากฏการณ์น่ะดีมากจ้ะ ดีสำหรับลำไย แต่ไอ้พะเยาเนาะ มาจากพะเยาก็คือ ปรากฏการณ์น่ะดีมากจ้ะ ดีสำหรับลำไย แต่ตกตกนานมากเลยแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ตกนานมากเลย ข้าวยายตึงก็กำลังจะเขียวจ้ะ กำลังเขียว เพราะว่ากำลังเอาน้ำใส่สไว้น้อยๆจ้ะ นกกำลังบินไปเห็นยายตึงมาแต๊ะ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 นะจ้ะ <laughs> ยายตึงบ่ฮู้ดอกว่าทางบ้านยายตึงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยจ้ะ ฝนตกไกล ลมก็เย็นเย็นจ้ะพี่น้อง ลมเย็นมาก แต่ลมบ่ทันได้แรงปานใดจ้ะ ไอ้พะเยาเนาะ มาจากพะเยาก็คือ ปรากฏการณ์น่ะดีมากจ้ะ ดีสำหรับลำไย แต่ใจเลยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ยายตึงก็จะพยายามดูแลสุขภาพเจ้าของตกไก่จ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกไก่ อันที่ยายตึงพาเบิ่งนี่ก็คือทางเส้นพะเยาจ้ะพี่น้อง เส้นพะเยาฝนกำลังจะมา มาสไว้น้อยๆจ้ะ นกกำลังบินไปเห็นยายตึงมาแต๊ะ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 นะจ้ะ ยายตึงบ่ฮู้ดอกว่า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ปรากฏการณ์ฟ้าสองชั้น ผิว ผิวอัน บรรยากาศเนาะ ก็อากาศดีจ้ะ ทางนี้ก็เป็นดอยทา ดอยทาเฮาจ้ะพี่น้องจ้า ตกไก่จ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกไก่ อันที่ยายตึงพาเบิ่งนี่ก็คือทางเส้นพะเยาจ้ะพี่น้อง เส้นพะเยาฝนกำลังจะมา มาขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ยายตึงก็จะพยายามดูแลสุขภาพเจ้าของกับพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ที่อั่นบอกยายตึงดูแลสุขภาพ ทุกอย่างเนาะ ยายตึงก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ กับพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ที่อั่นบอกยายตึงดูแลสุขภาพ ทุกอย่างเนาะ ยายตึงก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ พี่น้องทุกคน อากาศยามแลงจ้ะ ฟ้าเป็นสองชั้นจ้ะพี่น้อง ฟ้าสองชั้นก็คือ ฝน นี่ล่ะจ้ะ ลมกำลังมา ฝนกำลังมาจ้ะ ทางนี้ก็เป็นดอยทา ดอยทาเฮาจ้ะพี่น้องจ้า กับพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ที่อั่นบอกยายตึงดูแลสุขภาพ ทุกอย่างเนาะ ยายตึงก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ มาทางบ้านยายตึงเลยจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยจ้ะ ฝนตกไกล ลมก็เย็นเย็นจ้ะพี่น้อง ลมเย็นมาก แต่ลมบ่ทันได้แรงปานใดจ้ะจ้ะ ดูแลสุขภาพร่างกายอยู่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากมายเลยจ้ะ ยายตึงพาเบิ่งนก นกก็ฮ้องติ๊แต้วติ๊แต้ว อากาศจ้ะ ดูแลสุขภาพร่างกายอยู่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากมายเลยจ้ะ ยายตึงพาเบิ่งนก นกก็ฮ้องติ๊แต้วติ๊แต้ว อากาศเพิ่นได้สามวันจ้ะพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า อากาศเพิ่นได้สามวันจ้ะพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า อากาศปรากฏการณ์ฟ้าสองชั้น ผิว ผิวอัน บรรยากาศเนาะ ก็อากาศดีจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ลมกำลังมา ฝนกำลังมาจ้ะ สำหรับยายตึง อาการของยายตึงบ่ดีเลยจ้ะ บ่ดีหยังติ ถ้าเย็นมามากก็เป็นประมาณนี้ กว่าจะหายเนาะพี่น้องเนาะ ฝนกับลมกำลังมาด้วยกันจ้ะพี่น้อง อากาศดีมากเลยพี่น้องจ้า อากาศดีมากๆเลยจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรง ตกตกนานมากเลยแหละจ้ะพี่น้องจ้าตกนานมากเลย ข้าวยายตึงก็กำลังจะเขียวจ้ะ กำลังเขียว เพราะว่ากำลังเอาน้ำใส่ใจเลยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ยายตึงก็จะพยายามดูแลสุขภาพเจ้า ตกตกนานมากเลยแหละจ้ะพี่น้องจ้าตกนานมากเลย ข้าวยายตึงก็กำลังจะเขียวจ้ะ กำลังเขียว เพราะว่ากำลังเอาน้ำใส่เพิ่นได้สามวันจ้ะพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า อากาศฟ้าสองสั้นเนาะ เนี่ยจ้ะพาพี่น้องเขาเบิ่งตัวนี้ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยจ้ะ นี่แหละจ้ะลมกำลังมา ฝนกำลังมาจ้ะ เพิ่นได้สามวันจ้ะพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า อากาศทางนี้ก็เป็นดอยท้า ดอยท้าเฮาจ้ะพี่น้องจ้า ฝน